นะครับ ก็ต้องทำการซ่อมแซมใหม่ทั้งหมดเลยครับ เป็นบ้านญี่ปุ่นโบราณนะครับดูครับ ขอเปิดดูก่อน
ลองตกโตสด
<laughs> ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย ระวัง
ตกโตสด
ตกโต ตกโตมันจะสดออกมานะครับ1 2 3โอ้ย ร้อนนะครับรอเดี๋ยวแป๊บนึงครับเฮ้ยมีดหรือเปล่า โชว์ได้เดี๋ยวดูก่อน
สมูไร
สมุไรหรือเปล่า
ลุ้นครับ
ลุ้นครับถ้าเป็นหนังจีนเนี่ยเปิดได้ไหม ไม่ได้จะต้องมีกลไกจะมีธนูหรืออะไรวิ่งออกมา อาจจะตายก็ได้นะดังนั้นเดี๋ยวต้องเตรียมความพร้อมครับ1 2 3อะไรเอ่ยครับ สวัสดีครับผมทักจาก Tux Story นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านในจังหวัดเฮียวโกะนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวภายในตัวบ้านมือสองที่ผมได้ซื้อนะครับบ้านหลังนี้มีอายุ มากกว่า100ปีนะผมไม่รู้ว่า100กว่าปีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวภายในตัวบ้านว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะเริ่มรีวิวภายในตัวบ้านนะครับวันนี้เรามีทีมงานพิสูจน์หลักฐานนะครับอาจารย์โชเล่อดีตพลทหารราบที่11นะครับและนี่ก็เป็นอดีตหน่วยรบพิเศษกีนิวนะครับ <laughs> ส่งงคุณครับก็ราคาบ้านหลังนี้เดี๋ยวแจ้งให้ทุกคนทราบเห็นคอมเมนต์ถามเข้ามากันเยอะมากนะว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ บ้านหลังนี้ผมซื้อมาในราคา6ล้านเยนนะครับคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 1,345,000 บาทณเวลานี้นะครับ พื้นที่ ที่ผมซื้อก็เริ่มจากตรงจุดนี้นะฮะ นี่คือพื้นที่ของผมทั้งหมดนะครับที่เรา มาทำความสะอาดวันนี้นะครับ นี่คือพื้นที่ของบ้านหลังนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ผมเคยรีวิวไปแล้ว ตรงนี้ยังไม่ใช่ของผมนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวภายในตัวบ้านให้ทุกคนได้รับชมกันณบัดนี้นะครับย้ำอีกรอบนะฮะบ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่6ล้านเยนคิดเป็นเงินไทย1,300,000ครับผมซื้อด้วยเงินสดและบ้านหลังนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของผมโดยชอบธรรมภายใต้กฎหมายของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวหน่วยพิสูจน์หลักฐานหน่วยซิลหน่วยรบพิเศษกีนิวแล้วก็ ทหารราบที่11นะครับ นำทัพได้เลยนะท่านผู้ชมลุย เดี๋ยวรีวิวด้านหน้าบ้านก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้คือพื้นที่ที่ผมซื้อเรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้ผมจะทำเป็นแปลงผักสวนผสมผสานนะครับก็จะปลูกพริกปลูกกะเพราโหระพาก็จะใช้พื้นที่ตรงจุดนี้นะครับและด้านหน้าก็จะกันพื้นที่สำหรับจอดรถไว้ประมาณ 2-3 คันนะครับ มาด้านนี้ครับ มือกล้องมาใกล้ๆหน่อยโอเค ตรงนี้นะเราจะทำเป็น ที่จอดรถนะครับเราจะเอารถเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับท่านผู้ชม เราจะทำเป็นที่จอดรถส่วนบุคคลนะฮะ ด้านนี้อย่างที่ผมเรียนไป เราจะทำเป็นสวนผักผสมผสานนะครับ โอเคครับตามมาครับมือกล้องตามมา โอเค นี่เป็นกำแพงบ้านเก่านะครับ อายุมากกว่า100 ปีนะครับ ก็ได้รับการซ่อมแซมบำรุงมาอยู่ระยะหนึ่งนะครับแต่หลังจากนั้นเจ้าของบ้านเขา ได้ทิ้งบ้านหลังนี้ให้เป็นบ้านร้างนะครับเพราะว่าเขาย้ายไปอยู่ในตัวเมืองนะครับ บ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยร้างมาอยู่หลายสิบปีนะครับ และวันนี้ผมเป็นเจ้าของผมก็จะทำการรีโนเวทนะครับทำให้บ้านหลังนี้มีชีวิตชีวากลับมาสวยงามมากกว่าเดิมหรือเปล่าก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะครับหน่วยรบพิเศษกีนิวนำภาพครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพิสูจน์หลักฐานนะครับว่าในบ้านจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะ ในส่วนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่ผม ทำความสะอาดตัดหญ้าอะไรต่างๆตรงนี้ เป็นพื้นดินของบ้านของผมทั้งหมดนะครับ รวมถึงโรงงานไม้นะโรงงานไม้ตรงนี้ก็ อยู่ในพื้นที่บ้านของผมซึ่งตอนนี้เป็นของผมเรียบร้อยแล้ว เป็นโรงงานค่อนข้างใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมด้านในนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมภายในตัวโรงงานนะเดี๋ยวเราจะ พาท่านผู้ชม เดินเข้า ประตูทางหน้าบ้านนะครับอาจารย์ออยอาจารย์โชเล่ เปิดเลยฮะ หลายท่านก่อนจะเข้าไปในบ้านนะหลายท่านคอมเมนต์มาว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้สีสันสวยงามมาก อย่าตัดอย่าโค่นเลยให้ตกแต่งให้สวยงามนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพยายามตัดตกแต่งให้สวยงามตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ต้องทำการตัดตกแต่งกิ่งให้มีความสวยงามนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเข้าไปในบ้านนะครับ เดี๋ยวตากล้องซูมด้านนี้หน่อยนะตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับซึ่งผมดูแล้วจะต้อง ทำการตัดตกแต่งยังไงก็ยังไม่แน่ใจนะต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่า จะตัดตกแต่งหรือว่ารื้อออกไปเพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะส่วนนี้ เข้ามาด้านนี้นะครับ เข้ามาหน้าบ้าน เดี๋ยวอาจารย์โชเล่หน่วยพิสูจน์หลักฐานซูมตรงนี้นะครับ ท่านคิดว่านี่ขี้อะไรครับ
น่าจะเป็นอีเห็นครับ
ขี้เห็นใช่ไหมครับนี่ขี้ก้อนใหญ่ๆนะน่าจะเป็นขี้อะไร อาจารย์โชเล่ ซูมใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยซูม นี่ครับ ขี้ก้อนเบลเลอร์เลยฮะและนี่มีเมล็ดผักเมล็ดพันธุ์พืชด้วยใช่ไหม
ครับ
เมล็ดผลไม้ด้วยนะฮะ
สดๆร้อน
ถ้าเป็นบ้านเรานี่น่าจะเป็นอีเห็นหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ขี้แมวนะครับดูแล้ว
ไม่งั้นก็หมาใน
ไม่งั้นก็หมาในนะครับแถวนี้มีหมูป่าแล้วก็กวางลงมากิน ผักแล้วก็ผลไม้ที่ชาวบ้านเขาปลูกด้วยนะครับเราจะสังเกตได้ว่า แปลงผักที่มีรั้วไฟฟ้าล้อมรอบนั่นหมายถึงว่ามีหมูป่ากับกวางเข้ามาแอบกินผักผลไม้แน่นอนนะครับ บ้านหลังนี้ก็น่าจะมีสัตว์ป่าแอบเข้ามา ถ่ายอุจจาระทิ้งไว้ในบ้านนะครับก็จะเห็นเป็นกองอุจจาระหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอุนจิอยู่ทั่วตัวบ้านนะครับเดี๋ยวเข้ามานะฮะ ตรงหน้าบ้านก็ส่วนตรงนี้จะเป็นสวนญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมต้นไม้หลายๆต้นก็น่าจะเสียชีวิตไปละน่าจะตายหมดละ ต้องทำการ ทำความสะอาด <laughs> ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยดูจากหน้างานแล้วนะครับ ก็คงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเรามีทีมงานหน่วยรบพิเศษกีนิวนะครับแล้วก็ทหารราบที่11ย้ำอีกรอบนึงตอนนี้ไทยกับเขมรกำลังจะรบกันไม่รู้ว่าจะถูกเรียกตัวหรือเปล่านะครับสำหรับพลทหารราบที่11นะครับ เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนนะครับ ต้นไม้ต้นนี้เอาออกเลยฮะต้นนี้เป็นมีหนามด้วยผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับมีหนามเหมือนต้นงิ้ว เหมือนต้นงิ้วบ้านเราเลยครับมีหนามด้วยนะครับ เดี๋ยวจำเป็นต้องตัดทิ้งแน่นอนนะครับ บริเวณตรงนี้ในอดีตจะเป็นสวนญี่ปุ่นนะครับอาจารย์ออย
ครับ
นะครับสวนญี่ปุ่น ดูแล้วในอดีตต้องเป็นสวนที่สวยงามมากๆใช่ไหมครับอาจารย์โชเร
ครับใช่ครับ การวาง
การวางรูปแบบหินอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสวยงาม
ครับ
ก็เดี๋ยว ถ้าท่านใดสนใจที่จะรับชมนะครับก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับเราจะมารีโนเวทบ้านหลังนี้ นะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า renovate นะคนไทยอาจจะคุ้นปากว่า renovate เพราะฉะนั้นผมจะใช้คำว่า renovate นะครับ ก็ตรงนี้เป็นสวนญี่ปุ่นเก่านะครับต้นไม้หลายๆต้น ก็น่าจะเกิดขึ้นมาหลังจากที่เจ้าของบ้านเขาปล่อยทิ้งร้างไปนะครับเราก็จะตัดทิ้งแล้วก็จะเหลือไว้เฉพาะต้นไม้ที่มีความสวยงามนะครับ ด้านนี้ก็น่าจะเป็นอะไรเอ่ยอาจารย์ออย
น่าจะเป็นน้ำตกนะครับ
น่าจะเป็นน้ำตกนะดูแล้วน่าจะเป็นโซนของน้ำตก ตรงจุดนี้ผมอาจจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาขนาดเล็กนะครับอาจารย์โชเล่มาดูหน้างานตรงนี้หน่อย ตรงนี้น่าจะทำบ่อเลี้ยงปลาขนาดเล็กได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
นะเอาปูนมาเทแล้วก็ให้น้ำมันไม่ซึมน่าจะได้อยู่นะครับตรงนี้เราจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาคราฟ นะครับ <laughs> เดี๋ยวด้านนี้ครับด้านนี้ครับ เข้ามาด้านในนะครับนี่คือประตูทางเข้านะท่านผู้ชมสวยงามสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ มาด้านนี้ ตากล้องดูหน่อยดูนี่ นะครับ ตรงนี้เป็น ที่ จุดโคมไฟหรือว่าตะเกียงในอดีตนะถือว่าเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านน่าจะมีฐานะพอสมควรในอดีตนะครับดูจากรูปแบบการตกแต่งสวนแล้วไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชม เข้ามา ตรงจุดนี้เราจะเห็นเป็น แท่งหินนะครับอาจารย์ออย
ครับ
เดินเข้ามาออกกล้องหน่อยครับ ตรงนี้นี่เป็นอะไรครับสันนิษฐานคืออะไร
น่าจะเป็น
ทางเดิน
ทางเดินหรือว่าที่นั่งสมาธิ
ไม่ใช่สถานที่นั่งสมาธิเนี่ยไม่ใช่เป็นทางเดินนะเป็นประตูขึ้นตรงนี้นะครับเป็นประตูขึ้นตรงนี้นะเป็นประตูตรงนี้นะครับ
ขึ้นบันได
ตรงจุดนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไปไม่เชื่ออย่า ลบหลู่นะฮะตรงจุดนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ตรงจุดนี้ผมได้นำดอกไม้แล้วก็นำน้ำชา มา สักการะบูชา ขอพรแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับว่า วันนี้ปัจจุบันนี้เจ้าของบ้านคนใหม่คือผมแล้วก็ น้องๆทีมงานครูมวยนะครับที่จะเข้ามาพักอาศัยแล้วก็มาใช้ชีวิตพักผ่อนอยู่ที่นี่ก็ได้ขออนุญาตทางเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็พระภูมิเจ้าที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ส่วนนี้ตรงส่วนนี้เป็นอะไรก็น่าจะเป็นสวนญี่ปุ่นใช่ไหมอาจารย์หน่อย
ครับ
น่าจะเป็นสวนญี่ปุ่นใช่ไหมครับอาจารย์โอ ตรงจุดนั้นก็น่าจะเป็นที่ หมาในหรือว่าสัตว์ป่าเดินเข้ามาหรือเปล่าตรงรอยตรงนั้นนะมันน่าจะเข้ามาตรงนั้นดูแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะทำการตัดตกแต่งกิ่งได้ไหมอาจารย์หน่อย
ได้ครับ
เนาะ ตรงจุดนี้เราก็น่าจะทำการตัดตกแต่งกิ่งไม้ให้มีความสวยงามนะท่านผู้ชม
ได้
ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเข้ามาดูโซนบ้านญี่ปุ่นก่อนนะครับ ถ้าเราเห็นลักษณะแบบนี้คืออะไรครับอาจารย์โอคือทางเดินแน่นอน
ทางขึ้นบ้านครับ
ทางขึ้นบ้านนะขึ้นบ้านนะก็จะมีประตูเปิดตรงนี้ตรงนี้เปิดไม่ได้เขาล็อกจากด้านในนะครับ ครับนี่ก็เป็นทางขึ้นบ้านอีกจุดหนึ่งนะฮะ บ้านหลังนี้จะแบ่งเป็น2โซนนะครับโซนนี้1หลังแล้วก็โซนนี้เป็นโซนบ้านญี่ปุ่นอีก1หลังนะแบ่งเป็น2โซนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนแรกก่อนนะครับ เอาจานออย
ครับผม
หน่วยกล้าตายเดินนำผมไปก่อนเลยนะครับ เข้าไปก่อนครับ ตากล้องเข้ามาครับ
ไม่ได้เอาไปนะ
โซนตรงนี้เปิดเข้าไปนะฮะ จะเป็นทางเข้าของห้องน้ำนะครับห้องส้วมนะครับจะอยู่โซนนี้นะครับแต่ตอนนี้เปิดเข้าไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูชั้นแรกก่อนนะอาจารย์ชุเล่ เปิดไฟหน่อยครับ โอเคครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นห้องนอนหรือเปล่า ไม่ได้เลยเปิดไฟไม่ได้น่าจะเป็นห้องนอนสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับขอไฟนิดนึงครับอาจารย์โชเล่ นี่ครับ บ้านแบบญี่ปุ่นก็จะมีลักษณะแบบนี้หมดทุกหลังนะสำหรับบ้านโบราณญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เป็นห้องแรกนะฮะเดี๋ยวโซนนี้ครับอาจารย์โชเล่เดินตามผมมาหน่อย ครับ นี่ครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะเป็นทางเข้าห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ห้องส้วมหรือว่าห้องน้ำใหม่ที่เขาได้ทำขึ้นมาใหม่หลังจากสร้างบ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่าดูจากโครงสร้างแล้วเป็นโครงสร้างสมัยใหม่นะครับ ก็เป็นห้องน้ำที่เขาทำแยกขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ใช้งานไม่ได้นะ ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูโซนอื่นนะครับ โซนนี้โอ้มีที่ดูดฝุ่นด้วย ไม่แน่ใจใช้ได้หรือเปล่า ไม่น่าจะใช้ได้นะครับ ด้านบนนะครับนี่คือบ้านสไตล์ญี่ปุ่นแบบโบราณนะครับ สวยงามนะครับ ด้านล่างจะเป็นเสื่อทาตามินะครับ เป็นเสื่อโบราณ ซึ่งใช้งานไม่ได้แน่นอน ต้องรื้อทิ้งหมดนะครับ ก็คิดอยู่ว่าจะใช้เสื่อทาตามิเหมือนเดิม หรือว่าจะทำเป็นไม้เพื่อจะได้ง่ายต่อการดูแลรักษา
ครับ
ถ้าเป็นเสื่อทาตามิเนี่ย มันยากต่อการดูแลรักษานะครับ และกลิ่นของมันเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรง ถ้าคนที่ไม่ชอบเลยเนี่ยจะเหม็นเลยนะสำหรับเสื่อทาตามิ ผมมีประสบการณ์เพราะว่าที่บ้านใหม่ที่ผมสร้างที่จังหวัดโอซาก้าผมก็มีห้องญี่ปุ่น และใช้เสื่อทาตามิบอกได้เลยว่าเหม็นมากนะท่านผู้ชม ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากทำการ เริ่มรีโนเวทว่าเราจะทำเป็นพื้นไม้แบบโล่งๆเพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดหรือว่าจะรักษาสภาพเดิมให้เป็นเหมือนเสื่อทาตามิแบบบ้านโบราณนะครับ ด้านบน ตรงนี้ก็ต้องทำการแก้ไขใหม่หมดเพราะว่าตอนนี้ดูครับอาจารย์ชูเล่ในอดีตตรงนี้คือ กระดาษนะครับ กระดาษ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการทำความสะอาดแล้วก็เอากระดาษมาติดใหม่เนาะซ่อมแซมไม่ยากนะครับตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระดาษหมดเลยครับท่านผู้ชมดูครับ ด้านนี้ครับตากล้องดูครับ เป็นกระดาษนะนี่ครับ ก็ต้องทำการซ่อมแซมใหม่ทั้งหมดเลยครับ เป็นบ้านญี่ปุ่นโบราณนะครับดูครับ นะครับ ก็ต้องทำการรีโนเวทซ่อมแซมใหม่ทำได้ไหมครับอาจารย์หน่อย
ได้ครับ
จริง
จริงครับ
แน่ใจ
ไม่ใช่ปัญหา
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ <laughs> สำหรับหน่วยรบพิเศษกีนิวนะ ด้านนี้น่าจะเป็นที่ เก็บของโชว์ต่างๆของเจ้าของบ้านนะครับ ก็เห็นส่วนใหญ่เป็นหินนะครับ เป็นหินโชว์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหินพวกนี้เขานำมาจากที่ไหนนะครับ แต่เขาจัดวางก็น่าจะเป็นหินที่มีความหมายสำหรับเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น หน้าต่างที่เป็น กระดาษนะครับ แต่โครงสร้างไม้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับ
ซูมหน่อยครับซูมนี่ครับดูครับ โครงสร้างไม้เห็นไหมครับ ยังสวยงามแข็งแรงอยู่เลย แต่ว่ากระดาษเนี่ยไปละ เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันฮะ ครับก็โครงไม้นี่ถือว่าสวยอยู่เนาะก็สามารถ รีโนเวทได้แล้วก็รักษาสภาพเดิมได้นะครับ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวด้านนี้ครับอาจารย์ชูเล่ขอไฟหน่อยครับ ตรงนี้เขาแบ่งเป็น2ห้องนะครับนี่ครับบ้านสไตล์ญี่ปุ่นเขาจะอยู่กันลักษณะแบบนี้นะครับ ก็แยกเป็น2ห้องนะครับมีประตูปิดเปิด ประตูตรงนี้ดูแล้วเราน่าจะทำการซ่อมแซมด้วยการติดวอลเปเปอร์
ครับ
สไตล์ญี่ปุ่น น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่ายังใช้งานได้ ดีเลย นะครับ ถ้าทำความสะอาดนิดนึงการปิดเปิดก็จะเนียนกริบโอเคเยี่ยมส่งมุกแบบนี้ใช้ได้ฮะ <laughs> ตรงนี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวด้านนี้ครับ แสงไฟอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับให้ดูเป็น แสงไฟอาจจะไม่เยอะให้ดูพอจะเห็นใช่ไหมครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการรับชมนะครับ ได้ใช่ไหมอาจารย์ชูเล่โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ วาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็นที่เก็บพระเครื่อง ที่บูชาพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเดี๋ยว ขอเปิดดูก่อน
ลองตกโตสด
<laughs> ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยระวัง
ตกโตสด
ตกโต ตกโตมันจะสดออกมานะครับ1 2 3โอ้ย ร้อนนะครับรอเดี๋ยวแป๊บนึงครับเฮ้ยมีดหรือเปล่า ชูเล่เดี๋ยวดูก่อน
สมุไร
สมุไรหรือเปล่า
ลุ้นครับ
ลุ้นครับถ้าเป็นหนังจีนเนี่ยเปิดได้ไหม ไม่ได้จะต้องมีกลไกจะมีธนูหรืออะไรวิ่งออกมา อาจจะตายก็ได้นะดังนั้นเดี๋ยวต้องเตรียมความพร้อมนะครับ1 2 3อะไรเอ่ยครับ โอ้เด็ดคัมภีร์เทวดานี่อาจจะเป็น
ครับ
เด็ดคัมภีร์เก้ายอดหรือเปล่า พริกพระสุธาเหมือนหนังจีนนะน่าจะเป็นรูปวาดนะท่านผู้ชมตรงนี้น่าจะเป็นรูปวาดนะครับ ก็เก็บไปก่อนนึกว่ามีดดาบสมุไรถ้าเป็นดาบสมุไรเนี่ยแจ๋วเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นที่สักการะบูชาของ เจ้าของบ้านนะน่าจะเป็นพระหรือว่าเป็นอะไรที่ผมไม่แน่ใจว่าเขาบูชาอะไรเพราะที่ญี่ปุ่นเขานับถือศาสนาพุทธก็มีนับถือศาสนาอะไร หลายๆศาสนาเนาะในอดีตเนาะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขานับถือศาสนาอะไรนะครับแต่เอาเป็นว่าตรงจุดนี้เป็นสถานที่ที่บูชาสักการะบูชาทวยเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งดูจากรูปแบบแล้วสามารถ ทำความสะอาดและรักษาสภาพเดิมได้ไหม
ได้
ได้นะนี่สวยเลยยังสวยอยู่เลยนะครับ
ภายในถือว่าดีมากเลย
ภายในถือว่าดีเลยทาสีใหม่แล้วก็ขัดให้สวยงามรักษารูปแบบเดิมไว้แจ๋วเลย ครับ โอเค ตรงจุดนี้ดูละ น่าจะเป็นที่เก็บดาบซามูไรของผม ผมมีดาบซามูไรญี่ปุ่นอยู่นะเดี๋ยวจะเอามาวางตรงนี้ได้สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดู ชั้น2นะเดินเข้าไปดูชั้น2นะครับ ด้านนี้ระเบียงด้านนี้เดี๋ยวขอรีวิวลืมนะออกมาด้านนอกนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงแบบบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเปิดได้ไหมอาจารย์ชุเล่เปิดหน่อยดิ น่าจะติด เปิดได้ครับดึงไปเปิดได้นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องทำความสะอาด ข้างล่างก่อนเนาะถึงจะเปิดได้สะดวกนะครับ ก็ถือว่าสวยงาม นี่น่าจะทำความสะอาดอย่างเดียวน่าจะได้หรือเปล่าอาจารย์โชเล่
ครับ
เนาะกระจกใช้สภาพของเดิมเนาะ
ครับ
ได้ เดินตามมาครับ นี่คือหลังคาบ้านนะครับเขาจะใช้ไม้แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นกระเบื้องหลังคานะครับก็ถือว่าเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่มีความสมบูรณ์เลยทีเดียวนะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ด้านนี้ก็ยังเป็น บานกระจกนะครับที่สามารถเลื่อนปิดเปิดได้นะท่านผู้ชมสวยงามนะครับ ดูจากกระจกแล้วอาจารย์ออยทำความสะอาดได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็น่าจะรักษาสภาพแบบนี้นะครับ พื้นด้านนี้อาจารย์โชเล่เราจะทำยังไงตรงส่วนตรงนี้ ใช้ที่ขัด
ครับ
ขัดแล้วก็ลงแล็กใช่ไหมลงสแลกใช่ไหมครับ
ครับ
ได้
เพราะเป็นไม้จริงนะครับตรงนี้นะฮะ ก็สวยงามครับอยู่ขึ้นไปดูชั้น2ครับท่านผู้ชม เดินขึ้นไปก่อนก็ขอไฟถึงเลยครับ ตรงนี้คือทางเดินขึ้นชั้น2นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าบ้านหลังค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ทางเดินขึ้นมานี่มีแต่ขี้นะมีแต่อุนจินะไม่รู้ว่าเป็นอุนจิของอะไรนะ เยอะมากเลยนะ นี่คือสภาพของบ้านที่ไม่มีคนอยู่มาหลายสิบปีนะครับท่านผู้ชม ดูด้านบนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามไหม ตรงนี้รักษาแบบนี้ได้ไหมเอาแบบนี้เลยนะ
ครับ
ทำความสะอาดแล้วก็ทาสีผนังก็น่าจะมีความสวยงามเลย
ครับ
ก็ถือว่าฝ้าเพดานยังคงสภาพที่สมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับ ตากล้องดูฝ้าหน่อยครับซูมตรงนี้หน่อย ขอไฟหน่อยครับอาจารย์นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นหลอดไฟนะครับ ในอดีตคนญี่ปุ่นจะตัวเตี้ยและตัวเล็กมากนะดูนะครับดูเพดานครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน ด้านบนก็เป็นเสื่อทาตามินะครับซึ่งสภาพนี้แย่มากเลยนะ ต้องเอาทิ้งให้หมดนะครับตรงนี้ก็เป็น บานหน้าต่างของญี่ปุ่นเขาจะมี2ชั้นนะครับชั้นด้านนอก ก็จะกันลมกันแดดกันฝนตรงนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษนะครับ เพื่อกรองแสงนะครับ ก็ ดูจากสภาพแล้วซ่อมแซมได้ โอ้บอกว่าซ่อมแซมไปล่วงลงมาแล้วน่าจะไม่มีปัญหานะซ่อมแซมได้นะโอเค มันหลุดลงมานะครับ สวยงามนะครับด้านนี้ครับขอแสงไฟหน่อยครับอาจารย์ ตรงนี้ก็เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ใครที่รับชมบ้านสไตล์ญี่ปุ่นจะเห็นเลยว่าโครงสร้างภายในบ้านเขาจะออกแบบไม่แตกต่างกันนะจะมีห้องลักษณะแบบนี้มีบานเลื่อนแบบนี้อยู่ทุกหลังนะครับ ตรงนี้ ทำได้ไหมจานหน่อย
ได้ครับได้
นะครับ ก็รูปใหม่มาติดได้นะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรด้านในก็เป็นเดชคัมภีร์เทวดานะครับ ซึ่งผมอ่านไม่ออกมันอาจจะเป็นเดชคัมภีร์เทวดาพลิกพื้นพระสุธาก็ได้นะ ใครที่อ่านออกก็มาฝึกฝนได้นะครับผมอ่านไม่ออกนะครับนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นโบราณนะครับท่านผู้ชม โอเค ตรงนี้ เปิดได้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูนะว่าข้างบนสภาพเป็นยังไง ดูว่ามีฝนตรงไหนรั่วบ้างนะ ตรงนี้เขาน่าจะทำไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวด้านนี้ครับ นี่ห้องแรกนะครับต่อไปเป็นห้องที่สองนะครับ ห้องที่สองเนี่ยก็เป็นห้องที่เขา ปูด้วยเสื่อทาตามินะครับ ดูพื้นไม้นะสมบูรณ์แบบมากนะแผ่นค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นี่บอกได้เลยว่าเป็นบ้าน ที่มีอายุ100 กว่าปีนะเพราะว่า ถ้าไม่100 กว่าปีหรือว่า 70-80 ปีขึ้นไปอ่ะ พื้นไม้บ้านแบบนี้จะหาดูได้ยากมากเลย ที่มีแผ่นขนาดแบบนี้
ครับ
นะครับเหมือนบ้านที่ประเทศไทย บ้านเก่าๆโบราณเนี่ยจะพื้นไม้จะแผ่นใหญ่
อ๋อครับ ใช้ไม้ตัวนี้เลย
ต้นไม้ต้นใหญ่แต่ถ้าเป็นบ้านใหม่ก็จะเป็นหน้าออกมาเป็นไม้หน้าเล็กหน่อยนี่ถือว่าสมบูรณ์นะไม้ นะ
ครับ
ถือว่าสภาพดีมากนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนนะครับน่าจะเป็นห้องนอน ครับนะครับ
แน่นนะฮะถือว่าแน่นนะ
โครงสร้างแน่นโอเคแข็งแรงครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่าง ซ่อมแซมได้ไหมครับ
ได้ครับ
จริง
จิบจิบ
จิบจิบนี่ฐานราบที่11เขาบอกว่าจิบจิบนะครับนี่คือห้องนอนนะครับแบ่งเป็น2ห้องนะครับ นี่คือชั้น2นะครับ บ้านหลังนี้มีแค่2ชั้นนะครับบ้านญี่ปุ่นในอดีตส่วนใหญ่จะมีแค่2ชั้นนะครับ ด้านนี้ ก็เป็นที่เก็บของน่าจะเป็นจุดโชว์นะครับตรงนี้ก็มีหน้าต่างนะครับขอแสงไฟนะครับตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างเปิดได้นะครับ แต่ตัวนี้เปิดคือในอดีตมันเปิดได้แต่ตัวนี้มันเปิดไม่ได้เราต้องทำการซ่อมแซมก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูโซน อีกหลังหนึ่งบ้านญี่ปุ่นอีกหนึ่งหลังนะเราจะพาไปดูทั้งหมด3โซนนะครับ โอเคเดี๋ยวโซนตรงจุดนี้จะเป็น ที่เก็บของนะครับ อาจารย์โชเล่ดูนี่น่าจะเป็นขี้ค้างคาวนะครับ มีขี้ค้างคาวด้วยนะตรงนี้มีค้างคาวมาอาศัยอยู่นะครับเข้าไปเลยครับไม่มีอะไรครับบ้านหลังนี้ไม่มีคนตายนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมไม่ต้องคอมเมนต์มาว่าบ้านผีสิงมีคนตายอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ต้องคอมเมนต์มาแบบทางลบแบบนั้น ผม confirm เลยว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาได้แจ้งมาแล้วและก็บริษัทขายบ้านเขาก็แจ้งมาแล้วว่าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตอยู่นะครับดังนั้นไม่ใช่บ้านผีสิงหรือว่าบ้านคนตายนะครับท่านผู้ชมนี่ค้างคาวบินออกไปหนึ่งตัวนะฮะเข้ามาดูตรงนี้นะโซนบ้านเก็บของครับอาจารย์ชูเล่ขอแสงไฟหน่อย ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับก็มีขวดเหล้า ถ้วยชามต่างๆนะไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาทำธุรกิจอะไรนะครับดูเหมือนเป็น ร้านค้าเลยเนาะเหมือนเป็นร้านอาหารเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับซูมขอฟังนิดหน่อยซูมด้านหลังด้านหลังครับด้านหลังนี่ครับ ประมาณนี้เป็นที่เก็บของเก่านะครับตรงนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ยจันชูเร่ขอไฟหน่อย
ถุงเก็บปลาร้าครับ
น่าจะเป็นไหปลาร้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
แต่น้อยครับ
จันโชเล่ขึ้นไปด้านบนผมขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งคุณขึ้นไปเลยไม่มีอะไรบ้านหลังนี้ ขึ้นไปไม่ต้องกลัวครับขึ้นไปเลย
ขึ้นเราไม่ได้ไปนะ
ลองหัวหน่อย ขึ้นไป โอ้โหค้างคาวเพียบเลยอ่ะ
เทียบเลย
โอ้โหมีแต่ค้างคาวอ่ะ
โกเดอร์
ท่านผู้ชม โอ้โหมีแต่ค้างคาวอ่ะ
มีเดอร์
เข้ามาโอ้ขอซูมดูค้างคาวหน่อย นี่ครับ ค้างคาวนะครับค้างคาว หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือค้างคิวนะตัวเล็กๆเราจะเรียกว่าค้างคิวนะแถวบ้านผมนะครับ นี่ครับ
เยอะเลยครับ
เยอะมากเลยโอ้โหมีน่าจะเกิน10ตัวนะครับ น่าจะพอผัดเผ็ดนะครับแต่เราไม่ทำลายเขานะครับ
โอ้โหนี่ครับ
เต็มเลยครับโอ้โหเยอะมาก เยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ครับคือบ้านที่ไม่มีคนอยู่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะแต่หลังจากนี้ผมเป็นเจ้าของใหม่นะครับผมก็จะทำการเก็บนะครับนี่เป็นหีบเก็บของนะครับบ้านญี่ปุ่นโบราณเขาจะมีที่เก็บของแบบนี้หมดนะครับท่านผู้ชม
ได้ปุ๋ยใส่ผักครับ
ครับ
ได้ปุ๋ยแล้วครับ
เราจะมีปุ๋ยสลักด้านหลังครับอาจารย์โชเล่โอเค ครับทำความสะอาดใหญ่หลวงเลยนะฮะงานช้างนะหลังนี้ก็คือเป็นที่เก็บของสวยงามถ้ารีโนเวทเสร็จแล้วเป็นไงแจ๋วเลย
ครับ
ดูโครงสร้างไม้สวยงามไหม สมบูรณ์อยู่ไหมครับ
ครับ
โครงสร้างไม้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นนะครับ และทั้งหมดนี้คือการรีวิวบ้านโบราณญี่ปุ่นที่มีอายุมากกว่า 100 ปีนะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะรับชมการรีวิวบ้านโบราณของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะอัปเดตในส่วนของการรีวิวห้องครัวและก็โรงงานนะครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Take me where the grass is greener, let me feel the sun. Blow my hair with the wind, there's nowhere to run. I'll rest with you tonight. If you come, then I'll fly. Don't be afraid to close your eyes, and you will feel alive.